ทุกคน
อันนี้เรามาทำมาม่า
โมบิล บอกว่าอยากกินมาม่า เขาเรียกอะไรนะครับ
โอเค แล้วหมึกดำ
มาม่าโอเครสหมึกดำ ที่ที่เป็น Squid Game
ใช่ แต่เขาเขียนว่าซีซั่นสองเลยนะ
เหรอ
เนี่ยเขาเขียนหนังด้วย
อ่ะฮะ
แล้วก็เขาเขียนว่า Squid Game
อ๋อ
คือเกมปลาหมึก
อ่ะฮะ
นี่แล้วแล้วเขียนแบบเนี้ย
แล้วเราต้องอ่ะฮะโอเค
โอเค แล้วเขียนยองฮีด้วย
ไหน
เนี่ย
อ๋อ คนเนี้ยเหรอ
ใช่ อันนี้คือยองฮี
อ่ะฮะ
รู้จักยองฮีปะเขามีหลายแบบนะไม่ว่าเป็นกล่องเล็กรสเผ็ด แล้วก็เป็นแบบถุงๆรสรสรสหมึกดำ
อือฮึ
มีสองรสเลย แต่ซื้อ
แล้ว แล้วมันทำยังไงอะครับ
มาวิธีกินเขากินแบบแห้ง กินแบบแห้ง ต้องเทน้ำออก แล้วก็ใส่เครื่องปรุง คนให้เข้ากันก็จะได้เป็นแบบนี้เลย เหมือนหน้าซอง
โอเค งั้นเดี๋ยวไปทำกัน
โอเค ไป ทุกคนตอนนี้ก็ถึงห้องครัวแล้ว เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะ
อ่ะฮะ เริ่มจากเราต้องเริ่มจากเปิดเตาก่อนครับ
ทำจาก ใช่ แล้วก็แกะซองต้องให้คุณแม่แกะแล้วมั้ง
ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
เพราะว่า ว่าเหนียว ยังเหนียว โอ้ย เหนียว สุด แกะให้หน่อย
โอเค เดี๋ยวแกะ
แกะ
นี่ ก็พอแกะออกมาในซองก็จะเป็นเออมันจะหล่นนะ
โอ้ ใหญ่มาก นี่
ทำอะไรอะ
นี่ แล้วก็เขามีซองนี่ แล้วก็มีเครื่องปรุง อันนี้ไม่ควรใส่นะ อันนี้ไม่น่าจะใส่ แต่อันนี้ใส่
คืออะไรอะทำไม
อันนี้น่าจะเป็น พริกเผา อันนี้น่าจะเป็นพริกเผาอ่ะแต่คนไม่รู้เลยนะ อันนี้เป็นพริกเผาแน่นอน แต่อันนี้เราไม่ใส่นะ
ทำไมอ่ะ มันคืออะไร ใส่นี่มันมีมันเป็นนี่ไง เป็นกุ้ง
หนูไม่เอา
ก็ฉันเอานี่
หนูไม่ หนูไม่เอา หนูจะใส่แต่อันนี้
ไม่ได้ก็ใส่หมดนั่นแหละ
ทำไมอ่ะขอดูหน่อย
นี่ก็คือเอาไปต้มก่อนแล้วอันนี้มันถึงจะเป็นซอสดำแม่ว่าน่าจะใช่แล้วก็มีอันนี้ให้ด้วย
ขอดูหน่อย
ดูอะไรอ่ะ ดูต้มเหรอ
ใช่โอ้โห
นี่ไง ยังเป็นสีขาวอยู่
อันนี้คือ
เรายังไม่ได้ใส่ซอสไงครับ มันก็เลยเป็นสีขาว
อันนี้คือเครื่องปรุงแต่อันนี้น่าจะเผ็ดนะ อันนี้น่าจะใส่นิดหน่อย เพราะว่าหนูยังกินเผ็ดไม่ได้
อืม แม่ใส่เยอะไงก็ไหนบอกว่าเราจะเล่น challenge กินเผ็ดไง
โอเค ลองดูแต่หนูเป็นคนใส่ได้ไหม
ได้
แต่หนูต้องระวังนะเพราะมันอาจจะเป็น พริกเผา
อือฮึ
มันน่ามันน่าจะเผามาเนี่ยนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มอ่ะ
อือฮึ
อันนี้ไม่นุ่มเพราะว่ามันแข็ง
มาอันนี้ก็คือ
ทุกคนทุก
เป็นมาม่าสควิดเกมที่ยังไม่ได้ใส่ซอสใช่ไหมครับ
แต่อันนี้เรากำลัง
อ่ะโมถือไว้เดี๋ยวแม่จะเป็นคนฉีกซอสครับ
นี่
ตอนนี้โมเป็นโมบิลคาเมล่าอยู่นะคะ อ่ามองแต่ถุงซอสเหรอไม่มองถ้วยเหรอ
นี่ มอง นี
เอาหมดเลย่ปะ
เอาหมดเลย
ไหนด
วิ
ิ ดำปีเลยอะตากล้องถือกล้องดีๆดิตากล้องกล้องสายแล้วเนี่ย
น่าจะ
อ่ะเอาบังแล้วเอานิ้วบังแล้วเอาไหวไหมเนี่ย นี่ เธอจะซูมอะไรขนาดนั้นนะ นี่ดำมาก อ๋อมีซูมเข้าซูมออก โอ้หมึกดำสควิดเกมเป็นแบบนี้นี่เอง
เคยกินปะ
ไม่เคยเลยสิ
หรือก็เขาไม่เคย ผมของผม ดำอะไรก็
น้ำก็ดำดิมีน้ำดำหน่อยหนึ่งโมกล้าชิมปะ
ไม่กล้า
โมชิมดิ
ขอชิมก่อนนะชิมเส้นเดียว ถ้าเผ็ดนี้วิ่งไปเอานมเลยอะ เริ่ม ไม่กล้าเก็บ
เป็นไงอะ เป็นไงอะ
ยังเผ็ดเลยอ่ะ
จริงเหรอ ยังเผ็ดเลยเหรอไหนชิมดิ
เผ็ดที่สุดในโลกแล้ว
ไม่เห็นจะเผ็ดเลย
แต่หนูเผ็ด
เผ็ดแล้ว คำแรกไม่เผ็ดตอนนี้เผ็ดมาก
โอ้ my god
โอ้ my god
นี่ไม่กล้ากินแล้วเนี่ย
งั้น งั้นเราต้องไปทำ challenge แล้วแหละใครแพ้กินมาม่าหมึกดำโอเคปะ
โอเค ทุกคนวันนี้จะไม่ใช่คลิปธรรมดาธรรมดานะ จะมีน้องแมวมาด้วย
จริงเหรอ เฮ้ย
น่ารักวะ
น่ารัก ไหนดูซิไหนใครจะเล่นมาม่าหมึกดำแล้วไหนเดี๋ยวแม่ไปหานี่ให้
หือ กินนี่ไม่น่ากินเลยนะ กินนี่ ทุกคนอันนี้ก็โอเคนะแต่มันไม่ใช่สควิดเกม แม่ ทุกคน อันนี้มันไม่ใช่โอเคปกตินะอันนั้นมันมันจะเป็นโอเคแบบชีสไม่ใช่โอเคสควิดเกมอันนี้โอเคสควิดเกม
มาแล้ว อุ้ย
ยังไม่ทันเลย
นี่เราจะมาเล่นอันนี้แข่งกันอ่ะ
หนูขอ หนูขออันนู้น
จะเล่นอันไหน
อันนี้
มีสองอัน
หนูขออันนี้
ไป อ้าวไม่เล่นไม่เล่นจระเข้แล้วเหรอ อันนี้ใช่ไหม
เดินหนูหนู
ใครใครใครโดนใครโดนออดก่อนคนนั้นจะต้องกินมาม่าสควิดเกม
หนูขออันนี้ เฮ้ย ร้อนเลย
แม่จะเอากล้วย
บานาน่าโอ๊ต
บานาน่า ได้บานาน่าด้วย
ก็เอาบานาน่าเอารสอื่น
เลมอนเหรอ โมบิลชนะ แม่เอา orange ต้องเอาคำเล็กหรือคำใหญ่
คำน่าจะคำเล็กเพราะว่าไม่น่าจะเผ็ดเท่าไหร่
ระดับแม่ทำได้อยู่แล้ว
แต่เมื่อกี้ทำไมแม่ตักตามไม่ได้ ลองกินดู
เอา
เอาเลย เอาดิ กินสักทีเถอะ ลองเคี้ยวไปเรื่อย
ไม่เป็นไรเลย
แล้วทำไมตอนซอสมันเผ็ดอ่ะ เพราะว่าซอสมันเผ็ดอ่ะ
ขอกินไส้กรอกด้วย
ดูอุ้ยโกงเนี่ย
ใช่โกง
ขอลองกินเส้นหนึ่ง หืม
เดี๋ยวก็เลอะหัวแมว
กินไม่กินเลย เตรียมน้ำไปด้วย หนึ่ง กดใจด้วยนะ
สองสาม เป็นไง ถ้าเผ็ดขนาดนั้นไม่ต้องกินก็ได้ <laughs> ต้องเติม ต้องเตรียมอะไรอ่ะ คลิปนี้จบยังเนี่ย
ยัง
ยังไม่จบอีกเหรอ นี่ โมบิลก็ไปเอานมมา
ไม่ไหวอย่าหยิบ
นี่กล้องอยู่ตรงนี้ เธอต้องเดินมานี่ นมช่วยได้เหรอ
กลิ่นแย่มากเผ็ดมาก
แต่แม่รู้สึกว่ามันอร่อยนะ
กลิ่น แต่รู้สึกเผ็ด
แม่รู้สึกว่ามันอร่อย มันเผ็ดอร่อยมาก
แต่ซอสไม่เผ็ด แต่
กินเส้น
เฮ้ยเขาจะไม่กล้าล่ะ
นี่แม่ซดน้ำพร้อมซอสเลยดำๆ
เอา เอา เอาทำไมไม่กินหลอดลงไปอ่ะ
ตอนนี้มีโปรโมชั่น สองห่อ ยี่สิบหก บาทที่โลตัส
นี่มันไม่ใช่โอเคธรรมดาเกมด้วยนะ
อันนี้เป็นโอเคแบบชีส
ใช่โอเคแต่มันไม่มีรูปสควิดเกมนะ มันน่าจะเป็นแบบแห้งเหมือนเดิม งงมากคือแบบแห้งหมดเลย หรือ
จบคลิปยัง ยังไม่จบอีกเหรอ จบเถอะ
หืม
จบคลิปเถอะ ไม่จบทำไมอ่ะ ทำไมไม่จบ
คลิปต้องยาวๆอันนี้เพราะว่ามันยังไม่หมด
โอ้โห กินจนหมดไม่ไหวหรอก
เฮ้ยกินนี้แย่มากเลยอ่ะ แม่สู้ได้แต่โมยนี่สู้ไม่ได้ คิดว่ากินกับนมไหม ยังไม่ทันได้กินเลยหล่นแล้วแหละ สูงยาวเลยนะ
อย่างเงี้ย
ซื้อได้เลยเพิ่ม
สู้ได้จะเผ็ดเหรอ อืม อันนี้สู้ได้ ทุกคนสรุปก็คือมันอร่อย อร่อยแบบเผ็ดๆ เด็กก็กินได้นิดหน่อย แต่ผู้ใหญ่กินได้ โอเคไหม ไม่เผ็ด
ทุกคนซื้อปลาปลาไม่ได้เลยเพราะ
นี่ ก็เดี๋ยวจะกินแล้วนะ ขอลาไปกินก่อน ฝากช่องหน่อย
อย่าลืมกดติดตามช่องมาเบียร์ถ้าอยากให้กินมาม่าสควิดเกมแบบไหน อย่าลืม อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะไม่ว่าจะจะเอาแบบกล่อง หรือจะเอาแบบถุงก็ซื้อมาให้ได้เลยนะ
เอางั้นเลยเหรอ โอเค อ่ะฮะ
ทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่องโมบิลด้วยนะถ้าอยากให้
ว่าไง
ถ้ากินแบบถุงกดหนึ่งกินแบบกินแบบกล่องกดสองอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะว่าจะ ว่าจะให้กินแบบไหน ก็อย่าลืมซื้อมาให้ด้วยนะ
ต้องซื้อมาให้ด้วยใช่ไหม โอเค